สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีพี่น้องปองปกพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้เก๋พาพี่น้องมาชมเมืองต่ำนะคะ ปราสาทเมืองต่ำที่จังหวัดสุรินทร์เอ้ยบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์ขอโทษค่ะบ่ผิดนี่แหละค่ะหมองที่เขาเจ้ามาถ่ายหนังแม่นบ่พี่น้อง ปราสาทต่ำนะคะ แต่ว่าเราไปปราสาทไอ้ปราสาทเขาพนมรุ้งมาแล้วค่ะ ก็เลยมาต่ออ่าปราสาทต่ำเมืองต่ำพี่พี่น้องมึงเนาะตรงเนี้ยที่เขาเจ้าถ่ายหนังถ่ายละครละมั้งเพราะว่าอืมสงสัยจะเป็นเป็นเมืองเป็นหมู่บ้านเนาะค่ะ สมัยตะกี้แม่นบ่ค่ะพี่น้องผู้ใดรู้อ่ะก็คอมเมนต์หน่อยเด้อค่ะ นี่ล่ะครั้งแรกเก๋ก็เพิ่งเคยมาพาพี่น้องมาซองมาจอบมาเบิงต้นไทรใหญ่นะคะ บรรยากาศ เป็นน่าจะเป็นหมู่บ้านหรือเป็นเมืองนี่แหละค่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นเมืองบ่ใหญ่ส่ำอัน อันนี้ก็สิเก่าคักแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็จะมีสระสระนี่เพิ่นขุดไว้เฮ็ดหยังตรงกลางเมืองนี่บ่เข้าใจว่าเพิ่นขุดสระไว้เฮ็ดอิหยังโอ้ปราสาทต่ำค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนเก๋จังสิถ่ายรูปลงเฟซนะคะ ฝากกดติดตามเพจช่องหมอลำเก๋ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้เก๋ในเด้อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้ก็ยอดวิวตกยอดวิวต่ำนะคะ เพราะว่าบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงทันมันมียอดวิวขึ้นเฮาก็มีกำลังใจเฮ็ดอยู่เด้แม่นบ่พี่น้องคือว่าแล้วเนาะเฮาบ่ได้เป็นหมอลำเพิ่นก็บ่อยากติดตาม ติดตามในเด้อค่ะ คือสิเป็นสระอ้อม อ้อม อ้อมเมืองแต่บ่บ่สอดกันเด้ค่ะพี่น้องบ่สอดกันสิเป็นประมาณมุม มุมมุมเหมือนตัว L ก็สิประมาณสามสามอันทะลุค่ะค่ะพี่น้องขึ้นมาอะไร ตรงนี้อ่ะน่าจะเป็นเดินน่ะ เดินหม่องกว้างๆอ่ะ
โมเมนที่เป็นบ้านใหม่เป็นหลังโอ้ยเยี่ยวจูบเลย
อุ้ย ว้าว
ได้โซ่
ตกหลุม ตกหลุมรัก
โอ้ตกหลุมรัก เก๋สุภตาโบถึงมา
ที่เป็นหมู่บ้านที่เป็นบ้านไม้นั่นเหรอเขาคือบ่ถามเขาเจ้า
ใช่ พี่พูดเลยอยู่ใช่
พูดนะ
นี่ นี่บอกที่ไหน บ้านใหม่เดี๋ยวเขาพานครบ้านที่ท่องเที่ยวเป็นหมุย
ประสานเมืองต่ำ
ต้องถามผู้เพิ่น อันนี้ออกมาดูแล้วใช่ไหมไม่มีใช่ไหม ที่เป็นหมู่บ้านเหรอ หมู่บ้าน สาวคลิปเลี้ยวกันมากค่ะ
สั่งคลิปเลี้ยวเราได้ไป
สาวคลิปเลี้ยว
มาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> เอาอันนี้ด้วยเป็นไก่ด้วย
เป็นไก่เนาะอันพามาอัน
อ่ะไปแซมเปิลด้วย
นครกันหมู่บ้านใหม่แหมหมู่บ้านหนังไอ้คำเกี่ยววิมูลแหม
อันพามาชมวิว ปราสาทตั้มค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
หม่องจงอุทยานน่ะอันนั้นน่ะเขาไปถ่ายอยู่กาญจนบุรีไปบ่มื้ออื่น
ค่ะ
คนละมองบ่
<laughs> เออ
เออไปสถาน
ระยางอ้อมยางดี
โอ้ ยตายแล้วโอ้ย
ว่าสิมาเบิ่งบ้านนั่น
ว่ามาเบิ่งบ้านนั่นนี่เดี๋ยวนี้บ้านนี้
เออ
หลายบ้านกันนี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ อย่างนั้นมันตัวห่วงแล้ววะ
อืมระวังตกหลุมเด้อยาย
โอ้ยมันคนละบ้านคนละบ้าน
เนี่ยมันหลุมมันเป็นหลุม
ลุงสมมติ
เนี่ย
ลุกกันนิดดิ
มันเป็นลิฟต์เนี่ยหลุดลงไปเลยเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้เลยได้เนี่ย
อืม
เปลี่ยนอันวิภพ <laughs> ไปอยู่ภพอื่น ไปอยู่คำแก้วไปอยู่น้ำคำแก้วเลยเนี่ย
เด้อ
อู้สวยสวยสวยค่ะพี่น้องครั้งแรก
มุมนี้สวยมาก
เนี่ย
ผ่านทายบอแม่ทางหายอ่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นอุทยานที่เขาเจ้าถ่ายหนังนั่นแหละ
บ้านบ่ทายกัน
ถ่ายวิเขาเจ้าก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย ยอดเพิ่นก็ฮัก ยังไม่ได้ขึ้นข้างบนเลย ตรงนี้แกยังไม่ได้ขึ้นข้างบนให้พี่น้องได้ชมนำ
ไก่บางบอนพา คุณเก๋สุภัตตากะนั่นนะคะชมวิวทิวทัศน์ไปค่ะ
ค่ะ อุ้ยเบิ่งดู ฮะนี่
งามเนาะ
ว่านี่ขึ้นเทิงๆได้นี่ไปขึ้นเทิงๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ดีเด้อบัด
พุ่นน่ะตากล้องมาถ่ายรูปให้แหน่ <laughs> หามุมให้แหน่หม่องใดสวยน่ะ แต่ว่าฟังฟังผุนงามเหลียวมั่งสิเนาะ